สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่โปรดของหมวยกันนะคะ นั่นก็คือโรงงานผลิตไอศครีม Ben and Jerry's นั่นเองค่ะ โรงงานนี้ตั้งอยู่ที่เมือง Waterbury ใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ถึงแล้วค่ะทุกคน โรงงาน Ben and Jerry's โรงงานจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อน หมวยมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็จะแวะมาอีกบ่อยๆ เพราะหมวยเป็นแฟนพันธุ์แท้ไอศครีมของเขาเลยค่ะ บริเวณด้านนอกก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จะมีสนามเด็กเล่น แล้วก็สุสานไอศครีม เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูสนามเด็กเล่นกันก่อนนะคะ
สำหรับใครที่จะมาเวอร์มอนต์ ฝาก Ben and Jerry's ไว้ใน list ด้วยนะคะ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ได้เวลาไปซื้อไอศครีมกันแล้วค่ะ วันนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับด้วยนะคะ เขาบอกว่าวันนี้คนเยอะคิวจะยาวหน่อย ให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเลือกเมนูระหว่างรอคิวค่ะ เข้ามาถึงด้านในแล้วค่ะ ปกติทาง Ben and Jerry's จะมีพาทัวร์โรงงานด้านใน ให้ดูขบวนการผลิตไอศครีมของเขาได้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้ปิดยาวเพราะโควิดอีกแล้ว ถ้าเปิดให้ทัวร์โรงงานเมื่อไหร่ หมวยไม่พลาดแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ได้แค่มาซื้อไอศครีมกันก่อนนะคะ เมนูที่เลือกได้ระหว่างรอก็จะเป็น Hot Fudge Sundae แล้วก็ไอศครีมปั่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาและรสชาติออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้ทานไอศครีมนะคะ เขาก็จะจัดที่นั่งให้ทานไว้ตามจุดต่างๆ เยอะพอสมควรเลยค่ะ มาแล้วค่ะ Hot Fudge Sundae ถ้วยนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ โดยรวมอร่อยดีนะคะ แต่หวานมากๆ หวานแสบคอเลยค่ะ ให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ พอค่ะ ต่อไปเป็นไอศครีมปั่นนะคะ รสช็อกโกแลตเทอราพี ถ้วยนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ หวานกำลังดีบวกกับวิปครีมอร่อยมาก ให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไปเลย ต่อไปหมวยจะพาไปดูสุสานไอศครีมกันนะคะ สุสานไอศครีมก็คือไอศครีมที่ไม่ได้ไปต่อนั่นเองค่ะ รสชาติไหนที่เลิกผลิตแล้ว เขาก็จะมาทำป้ายสุสานแล้วมาเก็บไว้ที่นี่ ไว้เป็นที่ระลึก รสชาตินี้อายุขัยน้อยมากเลยค่ะ ไม่ถึงปีก็เลิกผลิตแล้ว อันนี้เป็น สิบ ปีก็เลิกผลิตได้นะคะ ที่นี่ไอศครีม Ben and Jerry แบบกระปุกราคาจะอยู่ที่ประมาณกระปุกละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ถ้ามีช่วงโปรโมชั่นจะตกกระปุกละไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราก็ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทเลยค่ะ ทำให้ได้ลองหลายรสชาติมากๆ เดี๋ยวหมวยจะขึ้นรสชาติไอศครีมที่หมวยชอบที่สุดไว้ให้นะคะ อ๋อลืมบอกไปหมวยเป็นสาวกช็อกโกแลตนะคะ ทุกรสชาติที่แนะนำจะเป็นแต่ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของหมวยด้วยนะ